สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยต้าเพชรยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาเปิดใหม่ สาขาสุวินทวงศ์นะครับ ติดกับสุวินทวงศ์46สำหรับท่านใดที่สนใจรถมือสองวันนี้เราพามาดูรถ Honda Accord ดูหรูหราคันนี้เลย ทะเบียนนี่ 717 ลูกค้าได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ บอกว่าใครที่กำลังมองหารถมือสองดีๆนะครับ คุณภาพดีเกรด A ที่เพชรยนต์ของเราคัดรถมาอย่างดีเลย มีการตรวจสภาพตรวจ ภายนอกภายในเครื่องเกียร์ ครบทุกอย่างครับ 215 จุด มีใบการันตี ส่งให้ คุณลูกค้าเลย มีความหรูหราความสปอร์ตนะฮะตัวนี้เทคโนโลยีก็ล้ำสมัย รู้กันอยู่นะฮะ Honda ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า LED นะฮะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว Sequential แล้วตัวนี้ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อน ไม่มีร่องรอยการชนนะครับ เดิมเดิมมือเดียว เดิมมือเดียวจากป้ายแดงเลย เป็นรถสำนักงานนะคันนี้ แล้ว Accord คันนี้นะฮะ ราคาไม่ถึง600,000สวยๆแบบนี้เลย โคตรคุ้ม ชมกันสดๆแบบนี้เลย ล้อเป็นล้อลอยทูโทนนะครับ ขนาด 18 นิ้ว สวยมากเดิมๆของ Honda ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวในตัวแล้วนะครับ กระจกแท้เดิมๆโรงงาน Honda เลย ทุกบาน รับประกันความเดิมความใหม่ รถสำนักงานใช้ก็จะ maintenance ตามระยะเวลาของเขาด้วยนะครับ ตามระยะเวลาตามเลขกิโล ที่เขาต้องเข้าศูนย์ maintenance ลูกค้าซื้อไปสามารถไปเช็คกับทางศูนย์ได้เลยว่า maintenance ตรงไหม maintenance อะไรไปบ้าง มีรายการครบทุกอย่างเลย สวยมากครับ ผมพาชมบัตรข้างในช่วงท้าย เปิด ตัวนี้เปิดจาก รีโมทนะครับ หรือว่าจะเปิดจาก ข้างในก็ได้ ข้างในสวยมาก ลึกมาก กว้างมาก เก็บของสัมภาระได้ เพียบอะครับ <laughs> ดูภายในนะฮะ โอ้โห เหมือนเดิมครับ ล้อไม่เคยแตะพื้นโลกอีกแล้วครับ เห็นไหมมีเส้นเขียวๆอยู่ที่ล้อยางอ่ะ ล้ออะไรใหม่ชิบหาย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แต่ว่าใหม่มากๆ ไม่เคยแกะอะไรออกมาเลย <laughs> ไม่เคยแกะอะไรออกมาใช้เลยหรือเปล่าเนี่ย เดิมๆโรงงานทุกจุดนะฮะ ไม่มีขยับนะครับ ดู รูเม็ดอาร์ค ยางข้าง เดิมๆโรงงานหมดเลย แท้จากโรงงาน ไม่เคยชน ไม่เคยแกะนะฮะ สวยๆแบบนี้เลย ผม พูดยังไม่ค่อยเก่งนะฮะ แต่ว่าจะพาให้ลูกค้าชม ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ <laughs> ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ 4 จุดข้างหลัง เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลย ให้ชมกันเรียวๆแบบนี้เลย พาไปชมข้างใน ตัวนี้เป็น Smart Entry เอาเป็นล็อกซะงั้น โอเค ภายในสวยๆเงาๆอย่างนี้เลย สีดำ สีดำทั้งคันนะฮะ ตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้าแล้ว โอเค เบรกตัวนี้เป็นเบรกเท้านะฮะไม่ใช่เบรกมือนะ หรูหรา Honda Accord พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันแล้วนะครับ ดูคอนโซลหน้าโอ้โห หรูหรามากนะ ให้ชมด้านหลัง สีดำ เบาะหนังทั้งคันนะครับ เบาะก็เป็นไฟฟ้านะตัวนี้ ปรับไฟฟ้าด้านข้าง เบาะไฟฟ้าทั้งคนขับแล้วก็ด้านข้างคนขับเลย แล้วราคาไม่ถึง 600,000 นะครับ โคตรคุ้ม คุ้มมาก กับราคาไม่ถึง 600,000 บาท เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ให้ดูทางนี้ก่อน เดิมโรงงานทุกจุดไม่มีบุบไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม บนหลังคา ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มอะไรนะครับ น็อตหัวน็อตเสาบี ไม่มีขยับครับ สติกเกอร์ ลมยาง ไม่มีรอยถลอก เขาดูแลดีมากครับคนเก่ารักษาได้ดีมาก เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียง เดี๋ยวมาฟังเสียงสตาร์ทกัน เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่อง ว่าเป็นยังไง แอร์ออโต้นะครับ เป็นแอร์ออโต้แล้ว หน้าจอสัมผัส สองจอเลย ว่าคันนี้ราคาไม่ถึง 600,000 อะ รถปี 2018 เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 119,159 กิโลเมตรนะฮะ รถ เลขไมล์น้อยๆสภาพสวยๆแบบนี้ราคาไม่ถึง 600,000 พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันหมดแล้วนะฮะเนี่ย รูป ปรับในนี้ได้เลย หรือว่าจะใช้เป็นจอสัมผัสก็ได้นะฮะ ไม่เล็กนะ ว่าดีเลย แล้วความหรูหราตัดกับลายไม้อย่างนี้ สวยๆเลย เสียงเครื่องเงียบๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปฟัง ไปดูข้างหน้า หน้าเครื่องกัน หรูมากหรูหรามากครับ มาไปชมหน้าเครื่องนะฮะ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะ ตัวนี้เป็น ฝากระโปรงแบบ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำแล้วนะ นี่ไฮดรอลิกโชคแล้วนะครับ ให้ดู หัวน็อต เดิมๆโรงงานไม่เคยขัน ข้างในเช่นกันครับเดิมๆโรงงานหัวโช้ค เบ้าโช้คแก้มข้างนะฮะ คอนเม็ดอาร์คยัง เดิมๆไม่เคย ตอกเพิ่มนะครับหัวน็อตทุกตัวดูไม่มีขยับครับ ไม่มีร่องรอยการขันการไข เดิมๆโรงงานอย่างนี้เลยเม็ดสปอนเม็ดอาร์คก็ ตอกกลมๆสวยๆคมๆแบบนี้เลย หัวโช้คเบ้าโช้คแก้มซ้ายแก้มขวา เครื่องยนต์เงียบมาก แทบไม่ได้ยินเสียงเลย <laughs> เครื่องยนต์เงียบจัด <laughs> แผ่นกันความร้อน มีมาให้แล้วมีมาให้หมดนะครับ คอนเมนอาร์ค ขอดูได้เลยครับเดิมๆโรงงาน ไม่ต้องห่วงเลย คันนี้4สูบนะครับเนี่ย4สูบ 1,997 ซีซี 155 แรงม้านะครับคันนี้ Honda Accord ไม่แสนนิดๆกับราคาไม่เกิน 600,000 มีไฟ daylight นะครับ สวยๆแบบนี้เลย ถ้าสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาหรือมาดูรถจริงได้ที่ สาขาสุวินทวงศ์เพชรยนต์นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ ปั๊มปตท. ก่อนถึงสุวินทวงศ์46 สาขาใหม่ของเราเพิ่งเปิดนะครับ เดี๋ยวจะมีเฟส2ข้างหลังนู่นเห็นไหมฮะ ซูมให้ดู อันนี้ที่ทำการของพี่ช่างนะฮะ ที่พักของพี่ช่างจะอยู่ด้านหลังเรา เตรียมไว้ให้ ระบบใหม่จัดเต็มเลย ที่จอด เห็นไหมฮะข้างหลังที่ยังเหลือเลยแล้วเราก็จอดแบบว่ายังไม่แน่นนะรถเรายังเอามาไม่หมดยังเหลืออีกเยอะมากๆเลยครับที่ยังไม่ได้เอาเข้ามา แต่ว่า ประมาณวันที่5ที่จะถึงเนี่ยครับ เราจัดเต็มแน่นอน มี Fortuner อีกคันหนึ่งรอ พี่เขารอปล่อย สวยมากคันนี้ Fortuner เนี่ยนะฮะรถเก๋งรถบ้านโอ้ไม่ใช่รถบ้านรถเก๋งที่ <laughs> รถเก๋งคันเล็กนะครับ แล้วก็เป็น รถ SUV ซูมให้ดูเป็น SUV แล้วก็ เป็นรถตู้ด้านหลัง เดี๋ยวจะเอารถกระบะมาอีก เอามาให้ชมมาให้ดูกัน รถมาดูรถจริงกันได้เลย อันนี้จะเป็น Camry แถวแรกเราจะเรียง Camry ไว้นะฮะ Toyota Camry หลากหลายครับหลากหลายสีมีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบไฮบริด ปีเราไม่เก่านะครับ เพราะว่าปีเก่าภาษีค่อนข้างแพง <laughs> เราก็เลยเอารถปีใหม่ ๆ เข้ามา แต่ราคา มาตรฐานกับสภาพรถที่มาตรฐาน ผมว่า คุ้มกับลูกค้าแน่นอน หรือว่าจะเป็น Mercedes-Benz คันนี้ หล่อๆเลยเบนซ์2ประตู เป็น E 200 CGL Coupe นะครับคันนี้ ราคา จาก 890,000 นะครับ เหลืออยู่ 870,000 เท่านั้น879,000 บาทคันนี้ สวยมากๆครับ Mercedes-Benz คันนี้ มีคันเดียวนะครับเบนซ์ ที่เหลือจะเป็นพวกToyota Altis ก็มี Toyota Altis ฝั่งนี้ เป็น Toyota Camry แล้วก็จะมีToyota Vios อันนี้ Altis Altis เราเยอะนะฮะแน่นมากๆ Toyota Vios Yaris นี่จะเป็น Vios เรียงยาวไปเลย นี่จะเป็น Yaris Altis Yaris ATV Yaris ATV แล้วก็จะมี Yaris Hatchback ครับ ไม่อะไรครับ <laughs> พอดีลูกค้ามาดูรถนะฮะสาขาเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วัน แต่ว่าลูกค้าเข้ากัน เรื่อยๆเลย ลูกค้าเข้ามาดูมาชมรถ เพราะว่าแถวเนี้ย เพชรยนต์เนี่ยครับเป็นคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้ว แล้วก็สต็อกเยอะที่สุดในย่านนี้แล้ว อันนี้คือยังไม่ได้จัดรถนะครับเพิ่งเอามาลงวันนี้สดๆร้อนๆเลย Vios Vios อยู่ 360,000ครับคันนี้ กับเลขไมล์ไม่ถึงแสนคันนี้ เลขไมล์แค่ 92,000เท่านั้นเอง พาชม ก็สำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะครับSUV ข้างหลังก็จะเป็นพวก Fortuner เป็น m i X นะครับ แล้วก็จะมีรถตู้อยู่ด้านหลัง เดี๋ยว วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พอดีลูกค้าเข้า เลี้ยวมากครับคลิปนี้บอกเลย <laughs> แต่ว่าเราจริงใจจริงๆ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกับต้าเพชรยนต์ได้ใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ